สบายดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง มาพ้อกับสาวลาวใต้คือเก่าเนาะ สาวลาวใต้ก็สิมีเรื่องสยองขวัญมาเล่าสู่พี่น้องฟังเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ก็สิมีเรื่องสยองขวัญส่งมาจากทางบ้านเนาะ ชื่อเรื่อง ผีตายโหงอยู่ทางสามแยกเนาะ ถ้าไผมักเรื่องหลอนเรื่องลี้ลับ ให้มาฟังบ้านสาวลาวใต้เนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะ เรื่องที่สาวลาวใต้สิเล่าต่อไปนี้ก็คือ ผีตายโหงอยู่ทางสามแยกเนาะ มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องก็มีอยู่ว่าเนาะ เรื่องทางสามแยกมามาเริ่มต้นกันเลยเนาะว่าเป็นหยังพ่อใหญ่หยังจะมาตายอยู่ตรงนั้นเนาะ จะมาจะมาหลอกชาวบ้านเนาะ สมัยแต่กี้เนาะย้อนไปสมัยประมาณสักสี่สิบปีที่แล้วเนาะ แต่ก่อนก็จะเป็นทางเลาะทางเกวียนเนาะบ่แม่นทางถนนใหญ่คือเดี๋ยวนี้เนาะ บัดนี้ก็มีเศรษฐีผู้หนึ่งเนาะเลาหั้นรวยกว่าหมู่เบิดในบ้านหั้นเนาะ รวยกว่าหมู่บัดนี้ สอง หมู่สองคนก็เลยวางแผนว่าสิฆ่าเอาทองเลา เพราะว่าเลามักใส่ทองเนาะคนสมัยก่อนเนาะเลาก็รวยนำเนาะ บัดนี้พวกเพิ่นว่าสิฆ่าเนาะ สิฆ่าเลาเพื่อสิเอาเงินเอาทองเลา เลาก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปกติเลาผัดใส่ทองไปพ่อใหญ่น่ะเพิ่นมักใส่ทองมักแบบอวดอ้างแหน่จักหน่อยเนาะ บัดนี้ สองคนน่ะก็เลยไปฆ่าเลาเนาะเลาก็ตายอยู่ห้องบ่ เขาว่าจั่งซั้นเนาะเลาก็ตายอยู่ห้องบัดนี้ พอตายอยู่ห้อง ชาวบ้านเอื้อยน้องเลาแล้วก็บ่เห็นเลามาเขาก็ไปนำไปเห็นอยู่ห้อง ทีนี้เขาก็เลย แต่สมัยแต่ก่อนก็จักสิไปหาคนร้ายอยู่ไสเนาะเพราะว่า หาก็จักไผสิสืบให้เนาะบ้านนอกบ้านนาเนาะไฟฟ้าก็บ่มีทางก็ทางลูกรังเนาะทางสามแยกตัวนั้นก็แต่เก่าก็เป็นทางเกวียนเนาะบัดนี้ อันลูกเลาบ่มีแนวสิเฮ็ดก็เลยสมัยแต่กี้เขาก็ว่าถ้าสมมุติตายแล้วบ่มีไผเฮ็ดบ่บ่เห็นคนเฮ็ดก็ ให้เอาดอกไม้สีแดงอันนี้ผู กับอัน เอาอันนั้น เอาปูนแดงทาปากเนาะเขาว่าเนาะ บัดนี้ลูกเลาก็เลยเฮ็ดว่าให้เจ้าไปนำเองเด้อพ่อเอ้ย อั่นไผฆ่าเจ้าข้อยนี่ ลูกนี่บ่มีแบบ บ่มีสิทธิ์สิจะสิไปนำสิใดเนาะก็แนวบ่เห็นเนาะแต่กี้ก็ลายมือลายหยังก็ตรวจบ่ได้เนาะ เขาฆ่าเอาเงินเอาทองไปเบิดแล้ว บัดนี้เลาเฮ็ดไปเนาะแล้วก็เอาดอกไม้แดงนี่ผูกับปูนทาปากให้พ่อเลาเนาะให้ไปนำเอง บัดนี้ทหารแต่ก่อนก็สิเป็นทหารหมู่บ้านหมู่หยังเนาะในแต่เหิงน่ะเนาะ บัดนี้ก็นำหาก็บ่เห็นเขาก็สิเซาแหล้วเนาะเพราะว่ามันก็หาบ่เห็น บ่พอสองมื้อเนาะ สองคนน่ะหมู่สองคนน่ะก็มาสารภาพว่าได้ฆ่าเอาเงินเอาทองเลาอีหลี ก็เลยมายอมรับว่าเออได้ฆ่าพ่อใหญ่นี่อีหลีว่าซั้น บาดนี้ฆ่าเขาก็จับไปขังคุกซะก่อนเนาะคุกสมัยก่อนก็สิบ่ได้คุกดีคือสมัยเดี๋ยวนี้ดอกเนาะ ก็เลยขังไว้ก่อนสองคนหมู่หั้นบาดนี้ ก็เลยมาตัดสินคดี ตัดสินคดีก็ ว่าให้ประหารชีวิตสองคนนั่น แต่ว่าประหารชีวิตสมัยก่อนบ่แม่นสิยิงเป้าแม่นสินั่นเด้ บ่แม่นสิให้เจ้าตายซื่อๆให้เจ้าขุดขุมซะก่อนเนาะ ขุดขุมอยู่ทางสามแยกหั้นขุดคนละขุม ก็พากัน เขาไปบอกเพิ่นว่าว่าสิปล่อยเพิ่นให้เจ้าขุดขุมไว้ก่อน บาดนี้เพิ่นก็ขุดขุมขุดขุมขุดขุมเนาะพอขุดขุม แล้วพอได้ฝังเจ้าหั้นเนาะเขาก็ยิงเจ้าลงหั้นเนาะ ก่อนสิยิงเขาก็ไปเอิ้นชาวบ้านมาเบิดตัวแขวงตัวเมืองเอิ้นมาว่าสิฆ่าควายใหญ่ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ประกาศว่าสิฆ่าควายใหญ่ไผก็โอ้หมู่บ้านก็ว่า ว่าเฉลิมฉลองเนาะเพิ่นว่าเฉลิมฉลองอิหยังนี่แหละจักอย่างหนึ่งเนาะว่านี่ ไผก็ดีใจเนาะว่าสิได้มากินควายใหญ่สองตัวเนาะไผก็เอาข้าวเอาหยังมาโอ้มาเต็ม มาแล้วเขาผูกพ่อใหญ่นั่นสองคนอยู่หั้นเขาสิยิงเป้าเนาะ ผู้ฆ่าเศรษฐีเนาะบัดนี้เขาก็ พวกนั้นมาเห็นก็เมื่อคืนเบิดตัวเนาะเพราะว่าย้านเนาะเพิ่นว่า อันก็พากันเมื่อเบิดย้านเขาสิยิงคนคนที่เขายิงอะเนาะเขายิงอยู่ไกลๆพู้นเดะ จักไผยิงยังบ่รู้เนาะคนยิงทหารยิงบ่จักเขาหรอกจักเขานั่งอยู่ไสเนาะ บาดนี้เขาก็ยิงลงขุมหั้นเขาก็ฝังลงหั้นเลย บาดนี้ฝังเนาะ มันบ่จบแค่นั้นติเนาะฝังบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเพราะว่าเลาเป็นผู้ร้ายเนาะ บาดนี้เลาก็หลอกคนเนาะไผผ่านก็บ่ได้ไผผ่านก็ขี่มอเตอร์ไซค์คาบ นำเขาหลอกเขาเรื่อยมาเนาะบ่มีบ่มีไผสิเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นทางอั่นถนนใหญ่เนาะ บ่มีไผสิกล้าแบบเมือเลยตอนดึกๆนี่มีแต่เมือนี่ต้องไปถึงนั่นก่อนสี่โมงเด้ถ้าสมมุติถึง ถึงหกเจ็ดโมงนี่บ่ได้เด้มันมืดเนาะ บาดนี้ ก็หลอกเขาเรื่อยมาเนาะมีหลอกล่าสุดเนาะหลอกหลอกเขาคู่มื้อเนาะก็ได้ยินเขาเว้าสู่ฟังเรื่อยมาเรื่อยมาบาดนี้หลอกหว่างสองสามปีที่แล้วหั้นพัด เอาถาดเนาะมาย่อมาย่อขึ้นอั่นท้ายมอเตอร์ไซค์เขา เขาบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดเขาก็บิดรถเนาะบิดบิดพัดล้มบาดนี้ล้มก็แล่นเนาะสี่ห้ากิโลเมือบ้านมอมแมมเบิดบาดนี้ ถ้าไผถ้ามื้อใดวันพระเนาะถ้าผู้ใดขี่รถกายน่ะ บ่แม่นถ้าบ่แม่นมอเตอร์ไซค์ก็ มานี่ถ้าเป็นรถใหญ่เพิ่นก็ถ้าไผมีท้ายกระบะเพิ่นก็สิขึ้นกระบะเอาทาสขึ้นนำเนาะพ่อใหญ่นั่นจนบวชบ่สึกเนาะดอกเขาหลายเนาะ มานี่ หลายเหตุการณ์เนาะอยู่หั้นบ่เคยจืดเคยจางเพราะว่าเลาตายโหงสองคนอยู่หั้นเนาะ อันลางเทื่อก็หลอกหลอกเขานี่ เบิดสองเนาะมานั่งท้ายมอเตอร์ไซค์เขาเนาะแล้วก็แบบ ขี้ดินนี่โพหน้าโพตาเขาเบิดเขาก็ เขาบิดมอเตอร์ไซค์เมื่อสี่ห้ากิโลได้ห่างจากหมู่บ้านนี่โอ้ย ไผๆก็ย้านเบิดเนาะ ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะแต่ว่า อย่าเมือค่ำเนาะกติกาห้ามเมือค่ำห้ามเมือวันพระ สรุปเรื่องนี้สาวลาวใต้สิสรุปเรื่องสู่ฟังเนาะ สองเสี่ยวเพิ่นหั้นไปฆ่าเศรษฐีในหมู่บ้านเนาะเพื่อเอาเงินเอาทอง แล้วบัดนี้ลูกเขาหั้นก็เลยมาเห็น ลูกเขาก็นำมาหาเนาะบัดนี้มาเห็นเนี่ยเรามาเลี้ยงควายผู้เดียวแล้วเนาะสมัยแต่กี้เนาะ เราก็เลยบ่ฮู้ว่าสินำคนร้ายจั่งใดเราก็เลยเอาดอกไม้แดงมาหนีบหูแล้วก็ทาปูนใส่ปากให้เนาะให้ไปนำเองพ่อเอ๋ยเพราะว่า ลูกน่ะบ่ฮู้สินำไผเนาะเพราะว่าบ่เคยเห็นไผเนาะ มีไผสิคิดร้ายบัดนี้เราก็เลยไปนำเองเนาะเลยมาเป็นตำรวจสองคนนี่มันยอมรับเองว่าฆ่าผู้ใหญ่นี้ บัดนี้ พอพอมาสารภาพล่ะเอาเงินเอาทองมาคืนเขาแล้วเนาะ พ่อใหญ่นี่ก็ถือกัน ยิงเป้าเบิดสองตายอยู่ทางสามแยกเขาฝังอยู่ทางสามแยก ก็เลยเป็นผีตายโหงอยู่หั้นเนาะก็เลยหลอกเขาเรื่อยมาเนาะ ลางเทื่อก็แบกทาสขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เขาลางเทื่อก็แบกทาสขึ้นท้ายกระบะเขา แล้วก็มาส่งเขาฮอดเรือนบ่แม่นมาส่งธรรมดาเดะนั่งทางหน้าเขาก็ว่า บางคนถูกดอกบวชจนบ่เซาเนาะ บวชจนบ่ได้สึกเนาะแม่นบ่เซาเนาะบวชจนบ่ได้สึก พี่น้องเอ้ยประมาณนี้นะเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายเอาไว้พ้อกันคลิปหน้านอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้อง ย้านหลายเนาะ บ๊ายบาย